สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ มื้อนี้ป้าโยจะพาท่านผู้ชมไปกินตำลาวนะจ๊ะ มาพ้อกับสูตรตำลาวของป้าโยเนาะจ้ะ มื้อนี้วันที่เนาะจ้ะ 29 เนาะ 29 เดือน 8 68 นะจ๊ะท่านผู้ชม ตำลาวเนาะจ้ะ มื้อนี้ไปกินตำลาวกันนะจ๊ะ กับสูตรคำนวณป้าโยเนาะ มื้อนี้ไปกินตำลาวกันนะคะท่านผู้ชม กินตำลาวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องกินตำลาวเนาะ มื้อนี้ เดี๋ยวมาชุดวินก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม ชุดวินเนาะ ที่ป้าโยคำนวณได้เนาะจ๊ะ ก็ได้ชุดวินมาทั้งหมดห้าตัวเนาะ ก็จะมี 01478 นะจ๊ะ 01478 เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวป้าโยปากกาขีดกันเด้อ 01478 สำหรับชุดวินเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบชุดวินก็นำไปวินได้เลยจ้ะ เพราะว่ามันจะได้ครบทุกตัวเนาะ ชุดวินนะจ๊ะ ตำลาว สูตรตำลาว ตำลาวเนาะจ้ะท่านผู้ชม แล้วก็ชุดวิน แล้วก็มาชุดตัวเด่นเนาะ มื้อนี้ตัวเด่นนะจ๊ะ ตัวเด่นตัวออกกำลังกายเนาะ ป้าโยก็จะให้ไปที่ 7 เลยจ้ะท่านผู้ชม ให้ไปที่ 7 นะคะ สำหรับชุดออกกำลังกายมื้อนี้เนาะ ผู้ใดชอบออกกำลังกายเนาะจ้ะ มักแล่นเนาะจ้ะ แล่นออกกำลังกายก็ไปที่ 7 เนาะจ้ะท่านผู้ชม ชอบวิ่งออกกำลังกายก็ 7 นะคะท่านผู้ชม 7 เลยจ้า แล้วก็มาชุดจับคู่นะจ๊ะท่านผู้ชม ชุดจับคู่ มา ชุดจับคู่กันเฮามื้อนี้ ชุดจับคู่เนาะ จับคู่จ้า ชุดจับคู่มื้อนี้ป้าโยจับคู่สามตัวให้ทั้งหมดสองชุดเนาะ ก็จะเป็น 781 เนาะจ้ะ ชุดแรก 781 ชุดที่สอง 874 อันนี้ชุดจับคู่สามตัวเด้อจ้ะท่านผู้ชม สำหรับตำลาว สูตรตำลาวแซ่บนัว สูตรป้าโยนะจ๊ะ ก็จับคู่ให้สามตัวทั้งหมดสองคู่นะจ๊ะ แล้วก็มาชุดจับคู่ชุดสองตัวนะจ๊ะ ป้าโยก็จะจับให้สองตัวก็จะมี 71 74 78 ตำลาวสูตรแซ่บนัวนะคะ สูตรตำลาวป้าโยจ้า คำนวณออกมาเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาที่ 81 84 แล้วก็สุดท้าย 80 จ้าท่านผู้ชม สูตรป้าโยนะคะ วันนี้เย็นนี้มาลุ้นกันกับสูตรตำลาวแซ่บนัว สูตรแซ่บนัว สูตรตำลาวแซ่บนัวนะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รอสูตรตำลาวสูตรป้าโยนะจ๊ะ ก็ป้าโยเน้นไปที่ชุดวินเด้อจ้ะ สองตัว สามตัว สี่ตัวอยู่ที่ชุดวินเด้อจ้ะท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าบางครั้งป้าโยจับคู่ให้ผิดเนาะจ้ะ สำหรับตำลาวสูตรแซ่บนัวนะจ๊ะ เย็นนี้ลุ้นกันนะจ๊ะ ว่าจะแซ่บนัวหรือบ่แซ่บเนาะจ้ะ